นี่มาดีในจอมาดีในจอ
สวัสดีครับวันนี้น้องบอสแล้วก็แม่โบพ่อนัดมาไหนมาอะไรกันครับผม
เราไปทำอะไรกันดี
วันนี้เรามาทำอะไรกันลูก
ให้อาหารเปล่า
อยู่ที่ไหน
ที่ไหนเนี่ย วัดเหรอ
วัดเหรอวัดไทรใหญ่นะครับผมวัดไทรใหญ่ของบางบัวทองนะฮะก็อยู่ในซอยไทรน้อยนะครับผมเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ไปไหน
นี่นะครับวันนี้น้องบอสก็มาที่วัดไทรใหญ่นะฮะ
ไหนก่อนเลย
นี่วัดนี้ก็สวยงามเลย แต่เราก็อย่าลืมใส่แมสนะเอาแล้วแมส ปิดตาเลยเนี่ยลูก
โอเค
โอเค
ตามเข้าไป
วัดเดินนำไปเลยไปดูควายใช่ไหม เราต้องให้หญ้าควายตรงนี้ก่อนเหรอ ไปเราเดินตามแม่ไปลูก ฮะดูอะไรลูก
ไม่มีเหรียญเลย
ให้อาหารควาย ขอแลกเหรียญได้ไหม
อ๋อ อาหารหมด
โอ้อาหารหมด วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคนก็เลยเยอะเหรอเราไปดูควายสินะตามแม่มาเลย นี่ควายเขาเลยอดกินหญ้าบอสเลยวันนี้ ฮะ
เดินไปไหนอะเดิน
ฮะ
ไม่ดูทาง
เดินดีๆนะดูรถด้วยนะว่าเดินซิกแซกเหรอลูก
ไปเร็วเดี๋ยวรถมาลูก แม่
เอาแข่งกันเดิน ดูรถด้วยนะ โอ้โหนี่ก็จะพาวิ่งแข่งอย่างเดียวเลย เดินในช่องลูกเดินในช่อง เห็นไหมนี่วัดไทรใหญ่ก็ มีเจ้าแม่กวนอิมให้ไหว้ด้วยนะ
เร็ว ไปนู่น
อันนี้อะไร พระพุทธเจ้าเหรอ
โอ้ชนะแม่แล้วเนี่ย นี่แพ้อีกแล้ว
ตรงนั้นมีไอ้ไข่ด้วยเหรอเรารู้จักไอ้ไข่เปล่า
ไหนอะ
เข้านี่ไปเลย
ไปไหน
เนี่ยเข้าเนี่ยแล้วเลี้ยวซ้ายไง
ทางด้านดอกไม้ธูปเทียนทองก็ทยอยเก็บตู้ได้แล้วจ้ะ
อ๋อ อันนี้ก็มีให้ไหว้ไอ้ไข่นะฮะใครศรัทธาไงก็ แวะมาดูได้วัดไทรใหญ่
นะครับเดี๋ยวจะได้พักให้พระคุณเจ้าได้ทำวัดสวดมนต์เย็นนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ตั้งแต่เช้าถึงช่วงเย็นนะก็จะมี เป็นตลาดน้ำจะมีของกินเยอะเลย มีของกินเยอะเลยตรงนี้แต่ว่ามาตอนนี้ประมาณเกือบ4 โมงละ ประมาณ4 โมงร้านก็เริ่มเก็บกันละ น้องบอสก็มา ให้อาหารปลาที่นี่บ่อยๆ
อะไร
ฮะเดินสิลูก
เบรก ไหวไม่ได้
เอาตรงนี้เขาห้ามลงแล้วเนี่ย น้ำมันขึ้นเนี่ย เราต้องไปลงข้างหน้า นี่นะผลไม้
ว่าผักตบเยอะ ด้านเนี่ย
โอ้ผักตบเยอะขึ้นเลยเนี่ย
ไม่เจอปลาไหมเนี่ย
ฮะจะมีปลาให้ลูกไหมเนี่ย
ไม่จะเจอปลาไหม น่าสิ
ผักตบชวาขึ้นเยอะเลย
ปล่อยปลากันไหม
ปล่อยปลาดิ
ปล่อยปลา
ปล่อยปลาด้วยวันนี้ไหนๆมาร้านเขาเปิดนะ
ไม่บอลจับปลาแล้วเอาไปปล่อยไง
ตอนนี้เรามาตอนเย็นแล้วร้านมันปิด โอ้โหนี่ เห็นไม่ได้เลยตรงเนี้ย
ที่อ่ะ
แล้วก็มาถึงแล้วก็ลงตรงโป๊ะตรงนี้นะฮะ
เราไปตกปลาไปเอาจับปลาไปปล่อย
ตรงนี้เขาก็ให้ปล่อยปลา
โอเค
นี่ตรงนี้
ตัว
ทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลามา เอาตังไป100อาบอส เอาให้คุณป้าเร็ว
ตังค์ให้คุณ
บอสครับอย่าเพิ่งตัก
เอาตังค์ไปจ่ายก่อนลูก
ตังไปจ่ายคุณป้าก่อน เอา100ครับพี่กี่ตัวครับ
อ่า
ใส่เลย โอ้โหนี่เขาชอบมาก
ตาย
<laughs> ขาประจำเนี่ย มาประจำ
ตอนนั้นมาเย็นไปหน่อยไม่เจอกลับบ้านได้ไหมลูก
นี่ก็อยากมานี่แหละ
ได้ไหมลูกเอาแม่ช่วยไหม
<laughs> ไม่มีเหรียญ
อันนี้ก่อนนี่ก่อนเอาไป
เขาเอาปลาอะไรมั่งลูก
ก่อนลูก แม่ช่วยอ่ะ
อันนี้ปลาคาร์ฟเหรอเขาเขียนความหมายไว้ด้วยเนี่ยปล่อยปลาคาร์ฟจะร่ำรวยโชคลาภ อันละ10 บาท
ไม่ช่วยไม่ช่วย
บุญกุศลนะขอให้แฟนเพจนะแฟนน้องบอสนะครับผม แฟนช่องน้องบอสที่กด Subscribe นะฮะ
ใส่ดีๆนะระวังตกนะ
ขอให้ร่ำรวยด้วยกันนะครับผม
ปล่อย
มีปลากระดีไหม
ไหนอีก
ปลากระดีเนี่ย
หนึ่งตัวแล้วนะ
ปลากระดีอ่ะ
เอาลูก
จะได้สักตัวไหมเนี่ย ใส่ไหน ไหนอันนี้เรียกว่าปลากระดี ปลากระดีปล่อยแล้วจะเจอแต่สิ่งดีๆ
ตัวนะ เอาอีกเหรอ
มันหนีเหรอ
แม่ช่วยไหม
เอา ปลาหมอด้วยไหมปลาหมอให้ แสงดาแข็งแรงนะ
นี่ไง อ้าวโห
โอ้โหมันกระดิ่งกระดิ่งมันกระดีด
เอาใส่น้ำเร็ว อ่ะสองตัวแล้วไปตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นอันอื่นมั่ง อันนี้เหรอ อึ๊บ หรอ ช้าๆลูกใจเย็น
มันเร็วเหรอ เอาตัวข้างบนนี่ไหมเนี่ยตัวข้างบนนี่เห็นชัดดี เนี่ย ปลาทับทิม โอ้โหเนี่ยเยอะเลยอ้อ
โอ้โห
เก่งจัง น้องบอสทำได้เหรอ
เก่งมากลูก
เราได้ปลาอะไรมาแล้วมั่งเนี่ย
6ตัวแล้วนะ
เอาอีกกี่ตัวสี่ตัวอ้าว
ว่าให้12
สองตัวโอ้โหเนี่ย
มันเยอะนี่
ของง่ายเลยล่ะ
6 7 8 9 10ไปเอาตรงโน้นมั่ง
อ่ะปล่อยปลาทับทิมเป็นยังไง
เนี่ยปลาสวายเนี่ย
ทำอะไรก็ราบรื่น ครอบครัวความรัก
นี่ไงลูกนี่ปลาสวาย
นี่ปลาสวายเนี่ย
ได้แล้ว
โหตกจากเก่งจังเลยเนี่ย ครบยัง
ไอตัวหนึ่งตรงโน้นตรงโน้นตรงนี้ไม่ตักเนี่ยแหละมีอะไรมั่ง
ปลาหมอยังปลาหมออ่ะ หมอไม่มี
เฮ้ยมีปลาไหลด้วยคน นู่น
ปลาคาร์ฟก็น่าจะจับง่ายนะเนี่ย
<laughs>
เอามาให้หวยนี่เอง <laughs> ให้แต่ป้าให้พ่อให้แม่มั่ง <laughs> พ่อแม่ก็โดนประจำเลย
ได้แล้วลูกได้แล้วพอแล้วครับเออ
พอแล้วมั้งอ่ะครบแล้ว
แล้วครบแล้วครับ
คืนคุณป้าเลยเหรอ ขอบคุณครับ
เอาน้ำไปลูกสาธุ นู่น
อ๋อเราให้ปลาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้เหรอ
วัดแม่ปลาแล้วเด้อ นับให้ก่อนว่าอะไรแม่ว่าตรงนี้ค่ะ
ยังไง ต้องให้แม่สวดมนต์ก่อน วัดนับก่อนนะ ไหนดูบทสวดสิ นี่ก็ต้องมีสวดมนต์ ทำใจเป็นสมาธิทำใจเป็นกุศลนะครับ มีปลา โอ้ย
เทครับบอสเทลูก
ช่วยกันจับกับแม่เลย
ช้าๆนะเดี๋ยวป้ากระโดดลงนะ เก่งมากครับโอเค โอเค
โอ้โห ปลาสไลเดอร์
อ้าว
ปลาสไลเดอร์เอาตัวนี้ไม่ลงทำไงเนี่ย
ทำไงดี ทำไงดีบอสช่วยได้ไหม
ไปแล้ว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 โอ้ช่วยเขาด้วยเสียงเหรอเนี่ย
โอ้โห
มันคนยังไงเนี่ยบอส
<laughs> ลงไปแล้ว เก่งมากแม่ พี่เทนะกระโดดแม่นะ
กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร
หมดแล้ว เราไม่เห็นปลา
ปลาเขาก็ลงไปแล้วนะลูก เขาก็ดำลงไปแล้วเขากลับบ้านไปแล้ว
แล้วเขาไปไหนเนี่ย
ใช่ไหมพอเขาลงน้ำเขาก็กลับบ้านไปหาที่บ้านเขา จับไม่ได้พ่อจับให้
มันจะตกน้ำไหม
แล้วเราไม่มีเหรียญ10นี่เราทำยังไงเนี่ย ฮะ พ่อตั้งใจมาให้อาหารปลาอะไรวันเนี้ย มันต้องหยอดเหรียญ10 บาทแต่เราไม่มีเหรียญ10เนี้ย ถามแม่สิแม่มีเหรียญ10ไหม
มันมี เหรียญ10ไหม
เอาไปคืนคุณป้า
หาเหรียญ
ครับ
ช้าลูกเดี๋ยวล้ม
เอาวางดีๆลูก มาเนี่ย ว้ายไปวางแล้วมันก็หล่นนะสิ <laughs> ขอบคุณครับ ดูดิแม่มีเหรียญ10เปล่า พ่อหาแล้วพ่อไม่มี
ไม่ค่ะ
อ๋อมันจะให้ได้ไหมเนี่ยวันนี้ผักตบชวาเยอะเลยเนี่ยบอส วันนี้ผักตบเยอะเลย เดี๋ยวระหว่างรอแม่เราไป แลกเหรียญมา ว้าว บอสหยอดเหรียญเอาอาหารปลาเป็นหรือเปล่า บอสเคยทำแล้วเหรอ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดีใจดีใจเราออกจากบ้านเนี่ยคนเนี้ยอุ้ยเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังไม่ได้ เดี๋ยวมันหล่นนะ
มันสามารถหันได้ด้วยเหรอ
ใช่หันมาหาบอสเนี่ย
เนี่ย
มาแล้วแม่มาแล้วแม่ได้เหรียญมาแล้ว ได้เหรียญมาพร้อมถุงอะไรใหญ่ๆอีกแล้วเนี่ย
รอ
แตกตังอะไรมานะของพ่อหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นของพ่อใช่ไหม ไหนทำให้ลูกเร็ว
กระเป๋าตังค์ ครับผม เอาไปเลย
ไหนหยอดยังไง
ทำไงคะ
ใส่ที่ตะกร้าเข้าไปก่อน ก็หยอดเหรียญ10ข้างบนลูก
หยอดเหรียญลูกเขียนเหรียญรูนี้ครับ อันบนครับ รอสักครู่นะ
นี่แล้วเขาจะมีเหรียญ อาหารปลาหล่นมาตรงนี้
ยิ้มยิ้ม
ทำไมพูดได้
โอเคเอาไปได้เลย
ไป
ไปตรงไหนดี
ให้ตรงไหนดีตรงไม่มีผักอะ ตรงที่ไม่มีผักตบชวาน่ะ เอาตามพ่อมาลูก โอเค ตรงนี้ได้ไหม ทำไงต่อ
ไกลจังอ่ะจะถึงไหมล่ะลูก ให้ใกล้ๆลูกเดี๋ยวหกครับนางงามแม่บอกแล้ว
เดี๋ยวนกย่างมา
เออนกพิราบมากินอ่ะ
ถ้าให้หกนกก็เอาไปกินหมดสิ โอเค นู่นนู่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวเขามาเขาค่อยๆมา
แม่มั่งไง
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ขอแม่ให้มั่ง เนี่ย
ให้แม่สัตว์ไปกว้างๆเลย
ปึ้มไม้ล่ะ ให้สูงๆเลย แรงๆ
อืม
รอบอสอยู่เหรอ
โอ้ปลาเขามารอบอสเหรอเนี่ยดูฮะ
อะไร
บอกเพื่อนๆที่เนี่ยวันนี้มีปลาอะไรมาบ้าง
แม่มั่ง
เพราะว่าน่าจะเป็นปลาสวายนะ
นี่เป็นปลาขาวาย
เหรอ
อ๋อเขาเป็นปลาสวายเหรอ
ตาบอสมั่ง ต้นกล้วยเหรอเธอชื่อบอสนะ อ้าว แม่มั่ง
มาไหมวันนี้ปลาอิ่มแล้วมั้งเนี่ยสงสัยคนมาเยอะเนี่ย
วืด
วันนี้สงสัยคนมาเยอะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
โห
ทำไมอะครับ
อิ่มเลยวันเนี้ย
น่าเหมือนเจ้าหกอะ
อ๋อ
ถึงอะเห็นไหม ว่าเลย เออใกล้ๆลูกมันหก
ให้แต่อาหารนก
ไม้
ปลามันอิ่มแล้วมั้ง
เดี๋ยวก็มา
อืม
ไม่มาแล้วปลาขวาย
ปลาสวายเนี่ยตัวใหญ่มากเลย
ดูแหละไหม
ใหญ่
อืม
กินได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมันตาย
ทำไมอะ อ้าว
ดู
ก็ต้องมาตายก่อนถึงกินได้นะ
พี่บอสยังกินปลาดุกเลย กินปลาดุกได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว
ตาย
งงมาก
หืม
แม่
ครับ
ให้ดู ปลาขวายไปไหนแล้ว
ยังไงก็มากินเนื้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย
เอามากินสิเอาให้อาหารเขาเร็ว
รอช้าจังเลยเนี่ยหิว
เขารออยู่
เอาเร็วเอาข้าวให้กินเร็ว
โอเค
นี่ไงมาแล้ว เขาไปเรียกเพื่อนออกมาแล้ว
ปลาเยอะเลยวันนี้
ว่าย
มาขอบคุณครับ
ไหนเนี่ย
ไม่ได้มีแต่ปลานะเนี่ยนกก็มาเนี่ย บอสทำหกใช่ไหม
ได้
ปวด
เดี๋ยวลง
ใจหมดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ก่อนลูก
ปัดไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอสก็ตักหกอีกอ่ะ
อืม
ให้ทีเดียวลูก
อ๋อวันนี้ปลาเยอะนะ
เต็มเลย เออ มานี่มานี่เหรอ
อือฮึ
มานี่มานี่อะนะ
เรียกปลามานี่เหรอ
โอ้โห อือหือ
อือหือ แล้ววันนี้มีแต่ปลาสวายนะ
อือหือ
หมดยัง
อ่า
นกอร่อย
<laughs> โอเคครับ มาแล้วเนี่ยมาเต็มเลยเพื่อนมาเต็มเลย
โอเคเรียบร้อยไหม วันนี้น้องบอสก็จบการทำคลิปแค่นี้นะครับผมวันนี้ขอให้เพื่อนๆสนุกนะฮะพามาทำบุญแล้วก็มาดู
อ่ะบาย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 เพื่อนยังคะ
ให้อาหารปลาแล้วก็ปล่อยปลาเทหมดเลย
โห
โอ้โห ไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับยัง
บ๊ายบายครับเลย <laughs>
ว้ายเล่นช้อนเขาแตกนะน่ะ